เป็นคู่สามีภรรยาที่หวานกันอย่างต่อเนื่องสำหรับกระต่ายพรรณนิภากับครูไพบูลย์แสงเดือน มีโมเมนต์สวีทออกมาให้เห็นกันอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะวันพิเศษวันสำคัญที่จะได้เห็นครูไพบูลย์เปย์หนักๆให้กับภรรยาสุดที่รักทั้งกระเป๋าแบรนด์เนมสุดหรู หรือของมีค่าต่างๆแทนใจ และหลายคนจะเห็นหน้าครูไพบูลย์อยู่เรื่อยๆผ่านเฟซบุ๊กและช่องทางอื่นๆในโซเชียล มักโพสต์ภาพตัวเองลงแม้จะจอดดราม่าโดนบูลลี่บ้าง แต่ก็เมินกระแสลบๆ เดินหน้าใช้ชีวิตและสนใจแต่คนรัก ล่าสุดก็ถูกจับผิดอีกว่าหน้าตาเปลี่ยนไป ซุ่มขึ้นเขียงทำศัลยกรรมมาหรือเปล่า หลังจากที่ได้ออกมาโพสต์ภาพหน้าตัวเอง พร้อมแคปชั่นระบุว่าคนคือสาคักแท้ว่าหน้าข่อยเปลี่ยนไป ได้ไปหลอยศัลยกรรมมาแต่ยามใดอีกก ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชมจำนวนมาก แต่ดันโฟกัสผิดจุด